โอเค
ปืนเบิร์ด
ขึ้นเบิร์ด
เหมือนคนผ่านเลยอ่ะ โอ้โหเหรอ เดี๋ยวไปก็คือ
ทำความเคารพคุณครู
สวัส
สดีครับ
สวัสดีครับน้องบางวันครับ
นั่งตามสบายเลยนะ
รอบ
ขัดสมาธิก็ได้ไม่ต้องพับเพียบหรอก
รอบที่แล้วเราเรียนเราเคยเจอพวกครูไปแล้วใช่ไหมรอบที่แล้วเราเรียนอะไรบ้างจำได้ไหม
ทานค่ะ
อะไรนะ
ทานเรียนโปรยทานเราเรียนอะไรไปบ้างเรียนโปรยทานแล้วอะไรอีก การแต่งกายมีอะไรอีก จำได้ไหม
จำได้ไหม
ก่อนที่มันเป็นเหรียญก่อนทานอะไรนะ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างที่สอนไป ฮะ
วันลูก
ฮะ
วันลูก
วาดรูป จะเหลือแล้วที่แล้วเราเรียนเรื่องเหรียญโปรยทานเรียนเรื่องของวัฒนธรรมชาติตะวันตกแล้วก็พุทธประวัติของพระพุทธเจ้าถูกไหม รอบนี้เดี๋ยวคุณครูจะมาพาทำอะไรมีใครรู้ไหม
ทิศทางนะครับ
อะไรนะ
อะไรนะ
ทิศทางนะครับ ทิศทาง
ทิศทางเพราะเรามองเห็นทิศแล้วมีอะไรอีกเพื่อนจะอีกที่เพื่อนชี้อะไร
ทิศทางหรอ แล้วก็อะไรอีก
เอาออกปะเนี่ย
เอาเราไหม
เคยดูอันนี้ไหม
แบ็คอะไร
back อะไร
ยักษ์เพ
backpack
นี
แบ็คแพ็คโอ้
่
backpack แล้วอะไรอีก
ใคร
ฉันอยู่ไหนอะไรนะ
ดอลลา
ดอลลาร์อ๋อ
ร์
ดอลลาร์
แสดงว่าเคยดูใช่ไหม
อ๋อ ไปเจ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อ่ะ
ไปเลย
จำพวกครูได้ไหม
จำได้ไหม
ได้
มีอันนี้ชื่อครูอะไร ครูพีพีครูอะไร
เออจำได้อยู่คนเดียวอ่ะ
ครูฟุก
เออ
ครูเดย์
เออ เออ
ครูอาน
ข้างหลังอ่ะ
แล้วข้างหลังครูอะไร
เออ
แล้วให้นักเรียนแบบว่าแล้วครูจำหนูได้ไหมตอบว่า
ความจำเก่งได้ไง ไม่ต้องถามแล้วรู้แล้ว
ทำไม่ได้
จะได้คนเดียว
ครูตอบแบบนี้
ขิง
วันนี้ครูจะมีสามกิจกรรมซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่พวกเราอ่ะอยากเรียกร้องมาก็คือมีเรื่องอะไร มีทำอาหารแล้วก็มีเรื่องอะไรอีก
เออ มีอะไรอีกมีใครกินเจปะเนี่ย
มีเรื่องอะไรอีก รอบที่แล้วเราขอไปอ่ะมันมีสองเรื่องคือทำอาหารกับเรื่องลงไปข้างล่างแล้วก็ผจญภัยครูเลยเอาเรื่องของใครเคยดูเรื่องของดอลล่าบ้างเขาผจญภัยไหม
อยากทำอะไรอีก
เขาผจญภัยไง ครูจะแบ่งเป็น3 ชั่วโมงชั่วโมงแรกจะอยู่กับครูเดย์ครูพีพีชั่วโมง2จะอยู่กับครูนัทครูอาร์ชั่วโมง3จะไปอยู่กับครูฟุ๊กแต่ว่ากิจกรรมจะไม่เหมือนกันแต่ว่าติดตามดูนะต่อไปชั่วโมงแรกอยู่กับครูเดย์ครูพีพีก่อน ครูเดย์ครูพีจะทำกิจกรรมเรื่องชื่อว่า backpack ฉันอยู่ไหนซึ่ง backpack มันคือเรื่องของใครที่เพื่อนบอกมาดอลล่าดอลล่าทำไม Backpack หายใช่ไหม backpack แปลว่าอะไรใครรู้บ้าง
Backpack คืออะไร
กระเป๋า
กระเป๋าเป้ของเขาหายใช่ไหมวันเนี้ยดอลล่าร์เขาอะโทรมาหาครูว่าเขาต้องการกระเป๋า
ใช่เขาอยากได้
เขาต้องการกระเป๋าเขาไม่ได้ขี้โง่นะเรามาเข้าฝันครูเขาบอกเขาต้องการกระเป๋า
อุ้ยไม่ได้ขี้โม้เรื่องจริง
เราจะทำกระเป๋าให้เขาแต่ว่ากระเป๋าเขาจะไม่ใช่กระเป๋าเป้เขาบอกเขาอยากได้กระเป๋าสะพายธรรมดาเราพามาดูกันครูโฟขอกระเป๋าหน่อยครูโฟ
ใช่ โอโฟขอกระเป๋าหน่อยครับ
ครับอีครับ
นี่
ครับ ผียากระเป๋า
โอ้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ข้าวข้าว ผียากระเป๋า
ขอตัวอย่างกระเป๋าด้วยครับ
ขอตัวอย่างกระเป๋าด้วย
ผู้บอกว่าเราบอกลูกที่เราว่า
วันนี้คุณครูจะมาพาทำกระเป๋าให้ดอลล่าร์ซึ่งเราเสมือนว่าเราเป็นดอลล่าร์ อยากทำกระเป๋าเองนะกระเป๋าของตัวเอง
เออ
อันนี้ก็คือครูลองทำแบบครูพีพี
เอาไป
เป็นกระเป๋าของครูเดชกับครูพี
สวยไหม
อยากมีเป็นของตัวเองไหม
ยา
แล้ววันนี้ครูจะให้ทั้งวาดทั้งออกไอเดียเองด้วย
ใช่ตาม
ผมจะหลอกครู
ไม่ต้องลอกดูเป็นแบบอย่างได้
ไม่ต้องลอกครู
เอาที่เราอยากทำ
แล้วใครรู้ไหมว่ากระเป๋าผ้าเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง
ใส่หนังสือ
ใส่หนังสือใส่อะไรอีก
ใส่อะไรได้อีก
ใส่ของ
ใส่ของแล้วมันเกี่ยวอะไรกับโลกเราไหม
เกี่ยวไหม
เกี่ยว ลดโลกร้อน
ลดโลกร้อนเพราะว่าช่วงนี้เขาให้ทำไมให้รณรงค์ใช่ไหม
ครับใช้ถุงผ้า
ใช้ถุงผ้าลดโลกร้อน
ใช้ถุงผ้า
มาดู
เวลาไปซื้อของ
อุปกรณ์กันว่ามีอะไรบ้าง
โอเค
เอาไปเก็บ
โอ้โหคั่วมาทำไมอะครับ
ลืมเอาออกครูใส่ผิดครูใส่ผิดค่ะ
อันนี้จะเป็นสี
น้ำ
อะคริลิกใช่รู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเก่งมากเคยใช้หรือเปล่า
สีอะคริลิกกับสีน้ำมันต่างกันตรงที่ว่าสีอะคริลิกเนี่ยมันเป็นสีย้อมผ้าหรือว่าเอามา paint กับผ้าซึ่งครูจะบอกก่อนว่า
อยากทำมาเยอะ
มัดย้อมครูก็จะทำแล้วมีคนทำไปแล้ว ครูจะบอกก่อนว่าอันนี้ห้ามโดนเสื้อผ้านะห้ามโดนเสื้อผ้าเรานะเพราะว่ามันจะล้างไม่ออก
ใช่ห้ามโดนเลยนะ
มันจะล้างไม่ออก
เราต้องระวังต้องใช้อย่างระวัง
แล้วก็
มือทำ วาดวาดวาดรอครูเลยนะคะ เลยอ่ะ
พี่จะวาดอะไรดี
ใจครูนะ
ครูขอโทษนะ
ลุกขึ้นก่อนนะคะ
หนูขยายหน่อยขยายหน่อยอย่าให้สีเลอะเสื้อนะ
น่าจะเอวขยายออกมาขยายออกมาก่อนอันนี้ของคู่หนูนะคะ
อย่าให้สีน้องสีมือ
เพราะเอาสีให้เหรอคะ
อย่าให้สีโดนมือโดนเสื้อนะ เราเช็คมือเราด้วยนะเวลาเราลงอ่ะ
เสื้อนักเรียนนะลูกมันซักไม่ออก อะไรคือแรงบันดาลใจให้วาดอันนี้คืออะไร
ต่างสีชมพูเป็นไงล่ะน้องฉันคิดมานะจ๊ะ
สีดำแบบ
มีที่สีชมพู
นี่นะครูช่วยมา
ระวังระวังหยดลงเลยลง เนี่ย สวยมาก ไม่เอาสี ของค่าเพราะอะไร ใช้คุ้มค่าเพราะว่าอะไรสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าอะไรในตามตัวเราโอเคเปล่า ถ้าใครอ่านไม่ออกหรือว่าไม่เข้าใจให้ยกมือถามครูได้นะโอเคไหม ให้ทำแผ่นแรกก่อนนะทุกคน
แผ่นแรกแค่หน้าแผ่นแรกก่อนนะคะคือใช้รูปใบไม้นะคะ
เสริมเหรอ
ตะกี้ มีตะกี้เราพูดอยู่เลยว่าเราพูดว่าอะไร
ที่ครูบอกว่าอะไรที่ครูบอกว่า ใช่เราต้องรู้จักทิศทางก่อนเดี๋ยวแล้วนักเรียนรู้ไหมว่าเขาดูทิศกันยังไง
ใครดูทิศเป็นบ้าง มีใครดูทิศเป็นไหม
ดูทิศยังไงเราเคยดูไหมว่าเนี่ยทิศเหนือทิศใต้เราดูกันยังไง
มีใครดูเป็นไหม
แล้ว
อันนี้ดูจากอะไรดูจากอะไรที่ว่าทิศเหนือทิศอะไรเงี้ย
พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกครับพระอาทิตย์ขึ้นตกครับ
ใช่พระอาทิตย์ขึ้นตกก็เป็นวิธีหนึ่งในการดูทิศแต่ว่าพระอาทิตย์ขึ้นตกอ่ะ จะได้แค่เฉพาะช่วงเช้าเท่านั้น ส่วนอีกวิธีหนึ่งอ่ะก็คือการใช้เข็มทิศแต่ว่าของพวกเราอ่ะวันนี้จะยังไม่ใช้เข็มทิศเราจะมาดูลักษณะอักษรย่อของทิศในแผนที่ก่อน
ว่าตัวไหนแทนอะไรบ้างจดนะใครไม่ได้จดลง
นี่ ถ้าจำไม่ได้จดนะ
จดลงหลังใบงานได้นะว่าทิศ
จดลงหน้าหลังหน้าสุดท้ายได้เลยนะคะ
สอนไหนแทนทิศไหนบ้าง
อย่างอันแรกตัว N แทนทิศเหนือ
ตัวเองทิศเหนือ
เขียนเลยแบบมันต้องใช้นะไม่งั้นไม่ได้ของนะ
เดี๋ยวต้องใช้เดี๋ยวต้องลงไปข้างล่างแล้วก็ใช้
เดี๋ยวไปเดินหลงทางเข้าพงเข้าป่ายุ่งเลย
เหนือเขียนไปไหมเหนือเขียนไงเขียนไปไหมเราคุณได้เขียนให้ดู
เดี๋ยวให้คุณเดย์เขียนลงกระดานนะ
นี่ N ทิศเหนือ เขียนลบออก
ตัว
เดปากกาอยู่ตรงนั้นมี
ทันไหมทันไหมเขียนข้างหลังเลย
เขียนเป็นไม้เหนือทิศ N แทนทิศเหนือ
เขียนข้างหลังแบบฝึกหัดเลย
อ๋อเก่งมากถูกต้อง
เขียนข้างหลังแบบฝึกหัดเลย ตัว N แทนทิศเหนือ
ตัว N แทนทิศเหนือ ตัว E
เดปากกาตามมาหรือเปล่า
ไม่ออกแล้วใช้ทางลบนี้ เดี๋ยวค่อยลบเดี๋ยวค่อยลบเดี๋ยวค่อยลบเดี๋ยวค่อย
ต่อไปนะคะ ตัว E แทนทิศตะวันออก
ตัว E แทนทิศตะวันออก
ตัว E ทิศตะวันออก
อยู่ตรงหน้ากระดานอะตรง backpack อะอยู่ตรงข้างล่างอะอันในกระดานเลยอะ
ตัว E นะคะ แทนทิศตะวันออก
ครับ
ตัว E ทิศตะวันออก
ตัว E แทนทิศตะวันออกหนูไม่จดหรอ
ตัว S นะคะ
ไม่จดหรอ้
ใต
S ใต้
แทนทิศตะวันออก
ยังไม่เขียนเหรอ
คุณไม่อีกแล้วลูก
จำได้เหรอ
ถ้าไม่ใช่ว่าหนูไม่เขียนนะหนูพลาดทางแผนที่จริงๆหนูทำไม่ได้ไม่รู้นะ
เดี๋ยวไปเดินแล้วหลงนะ
ตัว W
หนูรู้ใช่ไหม
N เฮ้ยเขียนตัวใหญ่จัง
แทน ทิศตะวันตก
แต่ว่าครูจะจำลองสถานการณ์ได้เหมือนกันทุกคน
เฮ้ย เขียน N แทนแล้วเขียนว่า N แทนอะไร
ใช่ครูจะจำลองให้เหมือนกันหมด
เดี๋ยวเราต้องใช้ดูในแผนที่ที่เราจะลงไปตามหาของข้างล่างนะคะ
เดี๋ยวไปเดินแล้วหลงนะ
W แล้ว W W
ต่อไป NE
N E
N E เหนือ E
ตะวันออกเฉียงเหนือ
W ตะวันตก
E ตะวันออก
N E ตะวันออกอะไรคะครูอัน
NE ตะวันออกเฉียงเหนือ
ใช่ละ
N E ตะวันออกเฉียงเหนือเพราะว่าอะไรเอา N กับ E มารวมกันเห็นไหม
วัน S ใต้
ต่อไปทันเปล่าทันหรือเปล่า
ทันไหมใครจดไม่ทันไหม W ตะวันตก
ต่อไป SE
ตะวันออกเฉียงใต้ S W S W S W ตะวันตกเฉียงใต้
กระจายไปไกลอีก
ตะวันตกเฉียงใต้
ส่วน NW เป็น
มือ
ตะวันตกเฉียงเหนือ
มันไม่ออกอยู่แล้วสีมันสีแดง เดี๋ยวตอนนี้รู้ไม่ทำได้เลย
อ่ะนับเลย
ของโคเดมานี่เราโคเดมานี่ เขาบอกว่าอะไร เดี๋ยวหลังนะเขาบอกอะไร
แล้วไงต่อคะ แล้วหันหน้าทางทิศเหนือที่เหนือทางไหน ทิศเหนือ
เท่าไหร่แล้ว
หันหน้าทางทิศนี้ แล้วก็จะเจอกับชิปที่ต้นไม้
ให้หันไปทางที่ไหน
ไหนต้นไม้ยกสูงมีนะคะนี่ต้นไม้อยู่ตรงต่อหน้าเลยเนี่ยต้นนี้
เขาบอกว่าอะไรเดินนี่หนูเดิน13 ก้าวยัง เขาบอกว่าอะไร
ต่อไปอีก19แล้วจะถึง
นี่เดินเดินออกไปข้างใน เดินไปเดินไป19นับไปเนี่ยเดินคู่กันไป
โหเกิน
ชิป
ไม่มีครับ
นี่ชิป
สิบยัง แล้วเขาบอกว่าทิศตะวันออกอยู่ไหน เจอยังอ่ะโหลดไป ไปหยิบมา
ไหนดูในแผนที่สิตรงไหนคือบ้านพักข้าราชการ
บ้านพักข้าราชการนี่
อ่ะ
ไม่
บ้านพักข้าราชการอ่านดีๆ อันไหนคะ
บ้านเนี่ย
ตรงไหน
ตรงนี้
อ่ะไปเดินเดินไปทางนี้ทิศอะไรเดี๋ยวอยู่เฉยๆก่อน ทางนี้ทิศอะไรคะ หาแผนที่ก่อน ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนคะเราอยู่ตรงน้ำ อันนี้อยู่ตรงแม่น้ำอะไรคะ
แม่น้ำ
เจ้าพระยาแล้วเราจะไปข้ามไปฝั่งบ้านพักข้าราชการเราต้องไปทิศอะไรคะ WS ทิศอะไรคะ
ตะวันออก
ตะวันตกเฉียงใต้ เดินเฉียงไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้29ค่ะไปเลย
ท่านี้คำใบ้เราลองอ่านดิมันบอกว่าอะไร อ่ะนั่นแหละก็อ่านดี
สวัสดีนี่คือคำใบ้สุดท้ายของคุณให้เดินตรงไปจากจุดที่พบคำใบ้ให้เดินไปในทิศตะวัน ออกเฉียงเหนือจำนวน51ก้าวจะพบจุดหมายของคุณ ทิศใต้ของบ้านพัก ข้าราชการ กรมการเมือง
คืออะไรเอามาดู ทิศอะไรเขาบอกว่าอะไร
ทิศใต้
ทิศใต้คืออันไหนทิศใต้คือฝั่งไหน ดูแผนที่ที่มีทิศอ่ะ
ทิศใต้เหรอ
ว้าย นี่หันไปทางไหนหันทิศให้ถูกก่อนหันทิศถูกก่อน เขาบอกว่าทิศใต้ของอะไร
ใต้
ของบ้านพักข้าราชการดูไหนมาหาบ้านพักข้าราชการให้เจอก่อน ในเนี้ยบ้านพักข้าราชการอยู่ไหน
นี่ครับ
แล้วเขาบอกทิศใต้ทิศใต้คือฝั่งนี้ไหม
ครับ
มันคืออะไร
คือเมือง ท้องพระโรง
ท้องพระโรงก็วงไปท้องพระโรง
แต่ละคู่นะ อย่าเพิ่งแกะนะวางไว้ก่อนแล้วครูจะให้แต่ละคู่เนี่ยออกมาแนะนำว่าตัวแต่ละคู่เนี่ยได้ภารกิจอะไรมาบ้างเริ่มแต่คู่นี้ก่อนเลย คู่หนึ่ง
ยืนอยู่กับ
หนูได้อะไรมาบ้าง
แตงครับ
แตง
แตงอะไรแตงกวาเหรอหรือแตงไทย
แตงกวา
แตงกวาอ่ะคู่ต่อ
คู่ต่อไปได้อะไร
ได้มะม่วงกับ
ได้มะม่วงกับอะไร
คือผักอะไร
ผักอะไรลอง
อะไรเนี่ย
ผักสลัด
อ่า
คู่ต่อไป
ต่อไปได้อะไร
ได้อะไรมา
น้ำสลัด
น้ำสลัดกับ
แครอท
แครอท
ใช่ไหม คู่ต่อไปได้อะไรมา
แป้งปอเปี๊ยะค่ะ
ได้อะไรนะคะ
แผ่นแป้งปอเปี๊ยะ
อ๋อ
คู่
ได้อะไร
ได้
บัว
ทำไมถึงไม่แบ่งมา
มีวัตถุดิบไหนบ้างที่มันเป็นเกี่ยวกับ
อันหนึ่ง
จังหวัดเราหรือชุมชนของเรา วัตถุดิบไหนที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดเลย
มะม่วง
ใช่มะม่วงของดีจังหวัดเราเลยนะ เราจะเอามาประยุกต์เข้ากับการ
ไอ้โอ๊ตมันเฉือนนี้
ไหนคู่ไหนได้มะม่วง โอเค เหมือนที่ครูอันบอกไปใช่ไหมว่าวัตถุดิบที่เราได้มาเนี่ยมีหนึ่งชิ้น หรือว่าที่เราสามารถหาได้ในชุมชนเราก็คือเลยนะ มะม่วง
แล้วดูจากวัตถุดิบแล้วเราจะทำอะไรกัน
ใช่ถูกต้อง ซึ่งมะม่วงเนี่ยมันเป็นของดีของจังหวัดเราอยู่แล้วนะนักเรียนก็คือ ทีนี้ เราจะมาทำการ
ยำ
เราจะมาทำการเข้าแถวให้นักเรียนวางของอุปกรณ์ไว้ก่อนแล้วครูจะบอก
ของคู่ใครคู่มาแล้ววางไว้ก่อนนะ
ให้นักเรียนเข้าเดินไปเข้าแถวหน้าห้องนะคะเร็วๆใช้เวลา5 วิ1 2เข้าแถวแล้วทีนี้อุ้ย ทีนี้ให้นักเรียนลงไปล้างมือ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ครูพาไปผจญภัยแล้วไปหยิบจับอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ ไปล้างมือ ข้างล่าง
เดินไปค่ะ
ล้างมือให้สะอาดนะ
เดินต่อเลย
โอเคล้างมือ
ล้างมือล้าง
ล้างมือ
เจียวไปไหนอะครับ
ไม่ใช่จับรองเท้าแล้วก็ไปล้างมือแล้วก็ถอดรองเท้าแล้วก็จับรองเท้ามาอีกนะลูก
ใส่รองเท้าดิครับ
ในการทำอะไรนะ
ปอเปี๊ยะ
ไม่ใช่ปอเปี๊ยะ
มะม่วง
อ่ะเนี่ยทำสลัด นักเรียนได้วัตถุดิบในการทำสลัดแต่แต่ละคู่ที่เรียนได้มาเนี่ยมันทำสลัดได้ไหม
ได้
ทำไม่ได้เพราะว่าอะไร เอาแตงไปทำไปกินสลัดยังไงมันไม่ใช่นักเรียนคือวัตถุดิบที่นักเรียนได้มาเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะเอาไปทำอะไรได้สลัดได้ถูกไหมนักเรียนต้อง รู้จักการทำอะไรแบ่งปันกันต้องแชร์กันทีนี้ ในการทำสลัดอ่ะมันจะต้องใช้องค์ประกอบหลายๆอย่างใช่ไหมเนี่ยคู่นี้ได้นี้มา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 นักเรียนจะทำยังไงเพื่อให้ทุกคนได้ใช้วัตถุดิบทุกอย่างร่วมกัน
แบ่งกัน
แบ่งกันถูกต้องทีนี้ครูจะให้นักเรียนเนี่ยเรียนทำเป็นกลุ่มใช่ไหม
นั่ง
ให้เรียนนั่งเป็น
กลุ่มใหญ่
วงกลมกลุ่มใหญ่แล้วเอาวัตถุดิบอะมาไว้รวมกันที่ได้มาเนี่ย
อ่ะเร็ว
นั่งรวมกลุ่มหรือวงกลมเลย
หันหน้าหากันแล้วขยายวงออก
หน้าเข้าหากัน ใครได้วัตถุดิบอะไรมาให้นักเรียนเนี่ย
ขยายวงกว้างๆหน่อยเร็ว
มะม่วงคืออะไรนะคือตัวที่ของเราใช่ไหม ทุกคนต้องมีมะม่วงอยู่ในนั้นด้วยนะ
ครูต้องกินผักโอ้โห
ขยับมาขยับออก
ห้ามมือจับห้ามมือจับพื้นห้ามมือจับพื้น ยกขึ้นมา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  โอเคโอเคจ้า
ทำอาหารทำอะไรคะ อย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำแบบฝึกหัดฟังครูก่อนตอนนี้ครูพูดอยู่ เมื่อกี้ครูให้ทำอะไรไปคะ ทำอาหารทำอะไร ทำสลัด ในการทำสลัดอ่ะเราต้องมีแบบว่าต้องมีสติสมาธิถูกไหมถึงจะทำสลัดได้ถ้าเราไม่มีสติอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าจะหยิบอะไรมาใส่ถูกไหม แล้วในการทำสลัดเราต้องใช้อะไรจับบ้างใช้มือเราต้องมีอะไรเอาไว้มอง เวลาเราจะหยิบจับอะไรเนี่ยเราต้องใช้อะไรไว้มองเห็น เวลา